วิธีลบไฟล์ขยะในไลน์ เข้าไปที่ตั้งค่า เข้าไปแล้ว มาที่แอปพลิเคชันและการอนุญาต แล้วเข้าไปที่ตัวจัดการแอป คลิกเข้าไป แล้วเราก็ไปดูแอปต่างๆ นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอป LINE นะครับ LINE ซึ่งเราใช้เป็นประจำ ดังนั้นเราจะต้องลบไฟล์ขยะเพื่อที่เพิ่มพื้นที่ Memory ให้มีความจำมากขึ้นนะครับ หน่วยความจำมากขึ้น คลิกเข้าไปที่ LINE คลิกเข้าไปแล้วไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลภายในเครื่อง คลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปแล้วมาลงมาที่ล้างแคชนะครับ คลิกเข้าไปเลย มันก็จะเหลือศูนย์นะครับ คลิกไปเหลือศูนย์นี่ เราก็ได้พื้นที่นะครับ เพิ่มขึ้นมา ทำให้พื้นที่เรามีปริมาณมากขึ้น ถ้าแอปอื่นๆ ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น Line Man นะครับ ผมยกตัวอย่าง Line Man ปุ๊บเข้าไปแล้ว เข้าไปที่ตามที่ผมแนะนำนี่เลยครับ แล้วก็ไปล้างแคชนะครับ เข้าไปล้างแคชนะครับ นี่ ถ้าเป็นอีกอันหนึ่ง ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ Line Man ยกตัวอย่างอันหนึ่ง แล้วก็ถอยกลับไป ไปที่แอป ไปที่แอป เราก็หาดูละอันไหนที่เราจะลบไฟล์ขยะ ไปที่ Mobizen Mobizen แล้วก็ไปที่ที่จัดเก็บข้อมูล คลิกเข้าไปแล้วเรามาล้างแคชเลยนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้พื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ท่านจะได้เพิ่มพื้นที่มากขึ้น แล้วก็มันก็จะไหลลื่นมากขึ้น หรือไปลบไฟล์ขยะ TikTok ก็ทำเหมือนเดียวกันนะครับ ทำเหมือนเดียวกัน ทำเหมือนเดียวกันนั่นแหละ ที่ผมแนะนำมาเบื้องต้นนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ผมลองมาใช้ดูแล้ว รู้สึกว่าพื้นที่ว่างของผมเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เพิ่มขึ้นมาเยอะเลย ก็ใครอยากจะทำตามก็เชิญเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม